ที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสพเพหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทะ ทัสนะยังภิกขุสังคัจจะอโทโขยตุนัง จตุนังทะ สุทธาวาสกา ยิกานังเทวนังเอตทะโหตอายะ อายังโคภควาสกเกสุวิหาร ติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจ มัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจยานุนะมะยัมปีเยนะภควตา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกอิมัง สันติเกปัจเจกะคาถาอาภาเสยามาติ อัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปิ นามะพลาวาปุริโสปัส สัมมิชิตังวาพหารังพาหังปัสสาเรยะปัสสาสติ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเอเทเวสุ อัตตราหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุอัฏฐโค ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวกา เทเอกมันตัง อัฏฐสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยมหา มหาสมโยป วันัสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะ มะกังสุธารทีทัง เนตานิขหิตวาอินทรียานิลักขันติ ปันติตาติ อัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เชตวาคีลังขิตวาปรีคังขิตวา อินทคีลังโอหะ จะมะเนชาเต จารติสุทธาวะ วิมลาจักขุมา ตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคเตคตาสิ นาเตคมิสสันติ อปายภูมิงปหายะมนุสสางเหเทหัง เทวกายังปาริปูสันเลน ปาริปูเรนสันติติ อัฏฐโขภควตาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิป ติตาอเหสุงเสยยะถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิภวิสสันติอ นาตะ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เอสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิมหังอะ เสยยะถาปิมหังเอตาระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิจจิยิสามิ ภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สีโลกมนุษย์ กัสสามิยัต ถะภูมาทัต ตทัสสิตาเยสิตาคิริคิทคิริทัพ พรัง ปหิตัตตาสมาคตาปุถุสีหาวะลันลีนาโลมะ หังสาภิสัมพุโนโอ ทาตมนะสาสุทธาวิปัสสันนมะนาวิลาพินโยปัจจเสเตจันตวา วันเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสารเกสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเต สัมปาตุระหุญาณังอ มนุสานังทัสนังเอต อเปเกสตมัตถคุงสหัสสังทัตถสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันทมัตถคุงทิสาสัพพพุกาหุงตาจัสสพังอภิญญายะ วะวิขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสสาสาวเกสรเนรเตเทวกายะอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเจโมหัง กิตตยิสามิขีราหิอนุปุพโส ตัสสะสหัสสายขาภูมากาปิละวัฏวาอินทมันอิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนา อภิกามุงภิกขุนังเสมติงวนังชาสหัสสายะ เหมะวตา ยะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสหสสา ยะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยะขานัง ปริ ปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสิมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตะ รักโขปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโบอินทนามามหพลา อิทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินัจจทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโบอินทนามามหพลาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโบอินทนามามหพลาอิทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนัง อุตตร จาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโบอินทนามามหพลาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกามุง ภิกขุนังสิมิติงวนังปุริมะทิสัง ทตระโขทักขิเน วิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรทิสังจัตตารโรเตมหาราชามันทตา สมันตาเจตโรทิสาทันทันละมานาอัฏฐสุวะเนกปิละวัฏเวเส เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัจจานิ กาสทามายากุ ต่อกุเกณทุเวเกณทุ วิ ทูจะวิกุโทสห จันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทอุปมัจจโยจะเทวสูโตจะมาตลีจิตตะเสโนจะคันทโพ นะโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโคเวจะติมพโลสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมุติงมนังคถาคูนะสภานาคาเวสาลาสหัส สหชัตตกากัมพลัตสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาอัฏฐรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปะคะสิมิติงมนัง เย นาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เยหาวาสาเตวนะมัชฌวัตปตาจิตราสุปนาติ เสนะนามัง อภันตอภยันตทานาคราชา นะมาสิสุปัน นะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปทวา ยันตรานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวะจิระหัตเถนะสุมุตทัง อาหะอสุราสิตาภารัตภาตโรวาสเวเสเต อิทิมันโตชิตินวัย อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปติจิติสุจิต เวปติ เวปจิติสุจิติจะปหาราโท นะมุจิสหะสตัจจะผลิปุตตาสพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาผลิงเสนังราหุพัทธมุงปาขมุง สมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงมนัง โอปาจะ โออาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยัสสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงมนัง เวตูจะเทวาสหลีจะอสมาจะเทเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริคิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุริคิตา นักขันตานิปุริคิตาอาคูมันท พลาหกาวัสสูนัง วาสโวเสโทสัก โกปาคะ ปุรินทโก ปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสิมติงมนัง อถาคูสหภูเทวาชละมัตขิสิคาริวะ อาริธกาจโรชาจะ ภุมมาอุบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุอจุตราจะอเนชกา สุยเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสนะวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงมนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิ ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคสนัสสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตรา สทามัตตาคาหะ คาระคัจฉามิสกาจะยสัสสิโนธนะยังอาคาปุชุนโนโยทิสาอภิวิสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนังเหมิยาตุสิตายามากันละ กัทยกาจะยสัสสิโนลัมพะ ลัมพิตกาลามะเสถาชิโชตินามาจะอาสวา นิมานระติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสิมติงวนังสเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคัจฉุงเยตันเตสทิสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอตะโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมตะคัตตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัต โตจะปุนตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงมนัง สหัสพรหมโลกามหา พรหม พิติทาติอุปปันโนชิตินมันโทพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสทะ อิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจา วัชโตอาคา หาระ หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาอภินกามิปัสสะกันสหะมันทิยังเทเอทะ คันหัตถะพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะสรังกัตวานะเถวรัง ยะถาปาวุส โกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสวังอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะอววิคิตวานะจักขุมา โตตโตอมันตยิสสัทธาสาวเกสรเนรเต มาราเสนาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีระ วีตะระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจยุงสเพวิจิตาสังฆามาพายาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ